เป็นเพียงแค่ ปากพาไปสนุกสนุกไม่ได้คิดอะไรได้ไหม
คืออาจารย์ครับถ้าพูดครั้งเดียวเนี่ยเราถือว่าเมาคนได้
อืม
เมาม็อบได้
อืม
หรือเมายาบ้าเมากัญชาเฮโรอีนได้ แต่นี่มันไม่ได้พูดครั้งเดียวขอโทษครับเขาไม่ได้พูดครั้งเดียว
อืม
เขาพูดอย่างนี้มาหลายครั้งหลายหน ทั้งเอกสารแผ่นปลิวก็มี
อืม
พูดถึงว่าจะแยกตัวเป็นรัฐไทยใหม่ แปลว่าพวกนี้มีพฤติกรรมในการที่จะแยกราชอาณาจักร
ตกลงสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเท่าที่ผมดูนะครับ ประชาชนกลุ่มคนกรุงเทพเนี่ยจะรู้สึกกระทบกระเทือนมากเพราะว่า
ครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่เริ่มต้นบอกว่า3วันจบ
ครับ
แต่แล้ว3วันก็ไม่จบแล้วก็ขยายมาเป็น7วัน
ครับ ครับ
จาก7วันก็ขยายมาเป็นจะเป็น2สัปดาห์แล้ว
ครับ
ประชาชนทั่วไป มีปัญหามากเลย เพราะเหตุว่าคนกรุงเทพก็อึดอัดเพราะว่าจะทำมาหากินก็เดือดร้อน
อือฮึ
เพราะว่า จะไปส่งลูกรถก็ติดไปสอบก็ไม่ทันขายของก็ไม่ได้นักท่องเที่ยวต่างชาติที่จะมายามสงกรานต์ก็ยกเลิกไปถึง 50-70% โรงแรมต่างๆก็เดือดร้อนกำลังทรัพย์กำลังซื้อต่างๆก็จะเดือดร้อนตามกันไปหมดแม้กระทั่งสัตว์ในเขาดินก็เดือดร้อนเขาดินบอกขาดทุนอย่างหนักแล้วก็ต้องเอาสัตว์ย้ายหนีไปอยู่ที่อื่น
ครับ ทำไมเสือสิงห์กระทิงแรดนี่ย้ายออกมาด้วยเลยครับ
<laughs> อยู่
ย้ายเอาไปไว้ที่ไหน
สู้ไม่ไหว แล้วประเทศไทยก็จะมีการประชุม IPU ก็คือสหภาพรัฐสภาระหว่างประเทศรู้ไหมว่า138
ครับ
ประเทศตอบที่จะมาร่วม
ครับ
และขณะเดียวกันมีคน 1,300 กว่าคนที่มา
อ๋อ
ถ้าเกิดอะไรมันก็กระทบกระเทือนทั้งหมด ตกลงอาจารย์เป็นนักกฎหมายเนี่ย เราจำเป็นไหมที่จะต้องบังคับกฎหมายอย่างจริงจังในประเด็นนี้
ผมว่ารัฐบาลไม่มีทางเลือกเลยนะอาจารย์
ครับ
เท่าที่ผมดูเนี่ย มีการพยายามที่จะประนีประนอมมาโดยตลอด
อืม
อะไรที่อยากจะไปชุมนุมที่ไหนอย่างไรผมพร้อมที่จะอำนวยความสะดวกให้แก่คุณ
อืม
จะไปลาบ11จะชุมนุมทั่วกรุงเทพตำรวจทหารเนี่ยอำนวยความสะดวกเขาหมด
อืม
แต่ชั่วครั้งชั่วคราวและระยะหนึ่งและถ้าไม่มีการกระทำละเมิดกฎหมายเนี่ยผมว่าไม่ว่า
อืม
แต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นและยืดเยื้อยาวนานเนี่ย ความเด็ดขาดในการแก้ปัญหาเนี่ยจะต้องมีก็คือเอากฎหมายเป็นตัวตั้ง
อืม
เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจารย์มันจะกลายเป็นหอกที่กลับมาทิ่มรัฐบาล
อืม
เฮ้ย คุณเป็นรัฐบาลปล่อยให้มีการกระทำแบบนี้กันได้อย่างไร
อืม
นึกอยากจะทำอะไรก็ทำลำพังนี่คุณกระทบกันเองไม่มีปัญหาอาจารย์ลำพังคุณกับรัฐบาลจะตีกันหัวล้างข้างแตก
อืม อืม
คุณจะเข็นฆ่ากันยังไงให้กระทบอยู่ในห้องคุณสองคนเนี่ยผมเชื่อว่าประชาชนคนส่วนใหญ่เขาไม่ว่าอะไร
อืม
แต่เวลาคุณสองกลุ่มสองคนเนี่ยทะเลาะกันแล้วแต่ทำให้ทุกอย่างนี่กระทบไปหมดความผาสุกความสงบสุขความเป็นระเบียบเรียบร้อยการยิงระเบิดการ M79 กันตุ้มที่นู่นที่นี่ก่อวินาศกรรม
ครับ
อกสั่นขวัญแขวนกระทบไปทั่วบ้านทั่วเมือง
อืม
รัฐ ต้องจริงจังในการใช้กฎหมายและบังคับกฎหมายอย่างเข้มงวดกวดขัน
ผมเห็นด้วยกับอาจารย์ตรงนี้ก็คือว่า ผมคิดว่าคนกรุงเทพเนี่ยผมต้องชมนะครับ อดกลั้นสุภาพแล้วก็ไม่เคยไปทำอะไรรุนแรง
ครับ
แล้วก็ไม่อยากจะพูดอะไรว่ากล่าว เมื่อในสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองเนี่ย 1,800 ชุมชนก็ออกมาเรียกร้อง
ครับ
ขอให้เสื้อแดงเนี่ยนึกถึงว่าสิทธิของชุมชนสิทธิของคนกรุงเทพบ้างที่ถูกกระทบ
ครับ
ตัวเองอยากจะมีสิทธิ์ก็มีแต่ว่าอย่าไปกระทบกับเขามากนัก
ครับ
ผมคิดว่าเขาพูดสุภาพมากเลย
ครับ
เขาไม่ได้ออกมาเพื่อต่อต้านแต่ว่าขอให้คุณนึกถึงสิทธิ์ของคนอื่นบ้าง
ครับ
และอาจารย์ครับตอนนี้เนี่ยคนเนี่ยมันจะถึงจุดที่มันอดทนอดทนอดทน
ครับ ขอโทษ
แต่พอถึงจุดหนึ่ง เขาก็จะไม่ว่าเสื้อแดงละแต่เขาจะมาว่ารัฐบาลว่าแล้วทำไมไม่บังคับใช้กฎหมายดูแลคนให้มันถูกต้อง
เออ อืม
มันจะตีกลับไปถึงรัฐบาลทันทีเลย แล้วผมลองถามดร.อาทิตย์อุไรรัตน์
ครับ
กับคุณพงศักดิ์พยัคฆ์วิเชียร
อ๋อสื่อกับนักวิชาการ
แล้วดร.อาทิตย์เคยเป็นประธานรัฐสภาแล้วเคยผ่านวิกฤตในช่วงเดือนพฤษภาธมิฬ
แล้วท่านเป็นคนหนึ่งที่แก้วิกฤต
ใช่ครับถามว่าเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ย ท่านอยากจะให้มันลงเอยอย่างไร
อ๋อ
จะมีวิธีการที่ให้ลงเอยอย่างไร
ครับ
ดูที่ว่าจะเหมือนกันหรือต่างกันที่อาจารย์วันชัยพูดเมื่อสักครู่นี้
ผมขอดูหน่อยครับอาจารย์